สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเลี้ยงวัวอยู่ริมคลองนะคะ ซึ่งก็เพิ่งเอาออกจากคอกนะคะ ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ ก็ออกจากคอกนะคะ เพราะว่าช่วงเช้ากินฟางนะคะ นี้พอดีว่าที่คลองข้างๆบ้านนะคะ จะมีหญ้าธรรมชาติที่เป็นหญ้าขนเนาะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ที่ขึ้นตามริมคลองข้างๆคลองนะคะ แล้วก็ผักตบชวาวัวที่คอกก็กินนะคะ ก็เพิ่งปล่อยออกมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะกำลัง เร่งกันเลยนะคะ ตอนนี้เห็นหญ้าเขียวๆก็ ประจำจุด ของแต่ละตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะหญ้ากำลังสวยนะคะ ก็ โชคดีนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้เรา ไม่มีใครมาเลี้ยงด้วยนะคะ ก็ เราเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของที่คอกเลยนะคะ ก็อาศัยพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้วัวได้กินหญ้านะคะ ก็ เขาก็จะได้กินหญ้าที่ เรียกว่าสะอาดแล้วก็เป็นหญ้าที่ สดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตามธรรมชาติจริงๆ ถ้าหญ้าที่ ขึ้นตามท้องไร่ท้องนาที่ไม่มีน้ำคลองแบบนี้ก็จะเหี่ยวเฉานะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะลงนะคะ ลงน้ำลุยน้ำกินเลย ก็ข้อดีของวัว ที่มีพันธุกรรมมาจากวัวไทยพื้นบ้านนะคะ ก็คือเขาสามารถ กินในทุกสภาพบริบทนะคะ ก็ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า จะเห็นแต่ควายนะคะ ที่ลงกินในน้ำมุดน้ำกินแบบนี้นะคะ แต่ว่าวัวที่คอกนี้ก็คือเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็ลงนะคะ ลุยน้ำแล้วก็ กินหญ้าตรงที่คลานไป บริเวณใกล้ๆน้ำนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีของวัวไทยพื้นบ้านนะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเลี้ยงก็ลองเลี้ยงจากไทยพื้นบ้านดูนะคะ เพราะว่ามันเข้ากับบริบทแถวบ้านเรา โดยเฉพาะบ้านเรานะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าถ้าไม่ได้ทำฟาร์มเป็น กิจการเป็นฟาร์มลงทุน เยอะๆมีแปลงหญ้าหลายๆไร่ นะคะ เราก็ควรที่จะ เริ่มเลี้ยงจากวัวไทยพื้นบ้านก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขา ปรับสภาพกับบริบท ของเราได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะหญ้ากำลังสวยนะคะ แล้วก็พวกผักตบชวานะคะ วัวที่คอก ก็กินดีนะคะ แต่ส่วนน้ำดื่มนะคะที่วัวกินนะคะ ก็เขาไม่กินในคลองนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นไปกินที่บ้าน เพราะว่าตรงนี้คลองตรงนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณสัก 40-50 เมตรนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยว พาทุกท่านชมนะคะ เราก็เลี้ยงไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าประทังไปก่อนช่วงหน้าแล้งนะคะ เพราะว่า หลายพื้นที่อาจจะมีฝนลงมาได้ชุ่มชื่นบ้างนะคะ ได้ชุ่มฉ่ำบ้าง แต่ว่าแถวพื้นที่ ที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ ตรงในเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ไม่ตกนะคะ ไม่ตก ก็พลอยได้อาศัยพื้นที่ตรงริมคลองตรงนี้นะคะ ให้วัวได้กินหญ้านะคะ เขาก็เดิน หาพื้นที่ของแต่ละตัวไปเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เราจะเอามาเลี้ยงตรงคลองนี้นะคะ ก็จะ มาถ้ามาวันนี้ก็เว้นไปอีก2วันนะคะหญ้าเขาก็จะขึ้น ถ้ามาติดต่อกันก็หญ้าขึ้นไม่ทันนะคะ ก็ทำให้วัวมาย่ำแล้วก็ หญ้าก็อาจจะตายแล้วก็เสียหายได้นะคะ ก็เป็นการ ปรับเปลี่ยนพื้นที่เลี้ยง เพื่อให้วัวได้มีหญ้ากินตลอดหน้าแล้งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขึ้นเขียวขจีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนจริงๆนะคะ ก็กินไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันจะขึ้น มาถึง เนี่ยค่ะ ถึงฝั่งตรงนี้เลยนะคะ ถึงฝั่งบริเวณนี้เลย ก็ หน้าแล้งก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นหญ้าเขียวขจีแบบนี้วัวเรากิน เต็มอิ่มแบบนี้ก็เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีตัวที่ลงน้ำข้ามฟากไปทางด้านนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ฟากด้านนู้นก็ เขาก็จะข้ามไปกินเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สามารถข้ามไปมาได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีตัวที่เดินลงน้ำแล้วนะคะ ลงน้ำเพื่อเดินกินริมฝั่งนะคะ ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละค่ะ เดิน กินไปมาก็อิ่มนะคะ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็คลองนี้ความยาวก็ประมาณสัก 2-3 กิโลได้นะคะ ที่มีหญ้าให้วัวได้กินนะคะ แต่ว่าวัวเขาก็จะ วนเวียนเดิน วนไปมาอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นนะคะ บางตัวก็จะข้ามตรง ที่ให้ข้ามนะคะ แต่ว่าบางตัวเขาก็จะลุยน้ำไปเลย หน้านี้ก็น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ค่อยเยอะน้ำตื้นเขิน นี่ค่ะ ก็คุณตาก็จะมานั่งเฝ้านะคะ พอดี เพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็ มาเปลี่ยนคุณตานะคะ ให้คุณตาเข้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ แค่ เราจัดการเลี้ยงช่วงเช้าเอาออกช่วงเย็นนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีพื้นที่นะคะท่านผู้ชม เอาหญ้าขนเนี่ยค่ะ หญ้าขนที่ขึ้นตามริมคลอง ริมหนองเนี่ยค่ะ ตัดไปแล้วก็ไปขย้ำกับ แปลงที่เราเตรียมไว้เนี่ย แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้ให้วัวได้กิน เราไม่ต้องเหนื่อยที่จะมา ออกมาเดินเลี้ยงตลอดเวลาอย่างนี้ก็คงไม่ไหวนะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนด้วย ร้อนแล้วก็แล้งไม่มีหญ้ากิน วัวเขาก็เดินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้กินหญ้า อ่อนๆหญ้าเขียวสดๆ เต็มปากเต็มคำนะคะ ก็ทำให้วัว เขาเรียกว่าวัวไม่ซูบในช่วงหน้าแล้งนะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่ว่าแต่คอกไหนนะคะ ก็ วัวซูบกันหลาย หลายคอกนะคะ โดยเฉพาะใครที่ไม่มีอาหารเสริมไม่มีฟางให้กินอย่างนี้นะคะ ก็ คือถือได้ว่า หน้าแล้งเนี่ย ก็วัดกันเลยแหละว่าเจ้าของ แต่ละคอกจะดูแลดีขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดินวนไปวนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะข้ามไปฟากนู้นเนี่ยค่ะ ก็มีพื้นที่ให้เขาได้เดิน เนี่ยค่ะ ก็เป็นพวกหญ้าขนหญ้าขึ้นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมไปเจอเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เกี่ยวหรือตัดไป แล้วก็ไปขย้ำนะคะ เตรียมแปลงดีๆ แล้วก็ไปขย้ำลงนะคะ ก็ปลูกให้วัวได้กินได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเราใช้พื้นที่แค่นี้นะคะ ถ้า เป็นไปได้เราไม่มีพอดีเราไม่มีพื้นที่ที่ใช้สำหรับปลูกมีแต่ที่ของคนอื่นนะคะ เราแต่ว่าเป็นความโชคดีที่ว่ามีคลองตรงนี้อยู่นะคะ ก็เลยได้ผลประโยชน์ผลพลอยได้ไปด้วยนะคะ ไปในตัว แต่ว่าถ้าท่านไหนที่มีพื้นที่แล้วก็ยิ่งใกล้บ้านนะคะ มีน้ำ โดยเฉพาะหญ้าขนเนี่ยเขาไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะ แค่ชุ่มๆนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถ ขึ้นได้แล้วนะคะ ขึ้นได้สวยแล้วนะคะ นี่ค่ะวัวก็เดินกินได้เลย จะเห็นได้ว่า หลายๆคลิปที่ผ่านมาที่ท่านผู้ชมได้เห็นที่ทางช่องได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูตลอดนะคะ ว่าเราเลี้ยงแบบนี้จริงๆ ก็ไม่มีให้อาหารเสริมไม่มีให้หัวอาหารหรือรำหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ กากน้ำตาลก็แต่ก่อนคิดที่จะเอามาให้วัวกินนะคะ เพราะเขาบอกว่ากินกากน้ำตาลแล้ววัวอ้วนดี แต่เผอิญว่า ซื้อมาลองแล้ว1ถังนะคะ ซื้อมาลองแล้ว1ถัง ปรากฏว่าเอาใส่ในฟางวัวไม่กินฟางเลย เสียฟาง รอบนั้นไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ เพราะเขาไม่กินเลยนะคะ ก็ เลยไม่ได้ใช้กากน้ำตาลนะคะ แต่ว่ามีหลายคอกที่เขาทำแล้วก็วัวก็อ้วนดีอาจก็ได้ผลนะคะ ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะกินผักตบชวานะคะ ผักตบเดี๋ยวตรงนี้ค่ะเขาลงกินหมดเลยนะคะ ทุกปีก็จะ กำจัดผักตบชวาตรงนี้จนเรียบนะคะ เนี่ยค่ะฝูงนู้นก็จะเดินไปด้านนู้นละนะคะ คุณตาก็จะอยู่ ด้านบนของคลองนะคะ ตรงสันคลองนะคะ ก็วัวก็เดินกินไปแถวๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวสักประมาณ 5:30หรือ 6 โมงนะคะเขาหิวน้ำก็เดินเข้าบ้านไป นะคะ พอ กินน้ำเสร็จก็ลงมาเหมือนเดิมนะคะ หญ้าขนนะคะ ถ้าพูดถึงว่าความปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ก็หญ้าขนเลยนะคะ บางทีแบบแค่ผิวน้ำนิดนึงนะคะเขาก็สวยแล้วนะคะ ถ้าน้ำท่วมก็ไม่ตายนะคะ น้ำท่วมก็ไม่ตายเนี่ยค่ะลองดูนะคะท่านผู้ชมมีสักประมาณ40-50 ตารางวา หรือ 20-30 ตารางวาเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีวัว 2-3 ตัวหรือ 4-5 ตัวก็สามารถ เลี้ยงวัวได้สบายเลยนะคะ กินสลับฟางนะคะ ให้เดินในคอก ให้กินฟางในคอกนะคะ ออกมากินหญ้าที่เราปลูกไว้หรือไม่เราตัดให้เขากินแค่นิดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ออกมาเดินออกกำลังกายแค่นี้ก็จัดการได้แล้วค่ะ นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่เรา เสียสละพื้นที่นะคะ เพื่อปลูกหญ้าให้กับเขานะคะ บางทีมันอาจจะ ยุ่งยากตอนขั้นตอนการทำนะคะ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่มันยากนะคะ แต่พอเราทำไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะส่งผลให้เกิดความสบายในอนาคตนะคะ ในอนาคต เพราะว่า ถ้าเราคิดที่จะเลี้ยงแล้วก็คงที่จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ อย่างเหมือน คลิปที่ท่านผู้ชมได้ชมที่ผ่านมาก็คือผูกจนลืมนะคะ ของอีกคอกนึงนะคะ ผูกจนลืมผูก ไม่ได้กินน้ำกินหญ้านะคะ แบบนั้นก็ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคง ไม่ใช่ว่าหลาย ๆ ท่าน เชื่อว่าทุกท่านคงไม่อยากเห็นวัวเราอยู่ในสภาพแบบนั้นนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดูบริบทของการเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าก็มาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็น แรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่ กำลังเลี้ยงอยู่นะคะ แล้วก็กำลังประสบปัญหาว่าไม่มีหญ้าเพียงพอนะคะ ไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงตรงไหน เอาไปตรงไหนก็มีแต่ที่นาเขาล้อมหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็มา นำเสนอมาแชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ว่าในส่วนของเราก็ไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่จะสำหรับปลูกหญ้าแต่ว่า เนื่องจากเรามีพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่เราสามารถมาเลี้ยงได้นะคะ ก็นำมาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ได้รับชมเผื่อ ทุกท่านจะสามารถไปปรับประยุกต์ หรือว่าจะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ว่างของตัวเองให้เป็นแปลงหญ้าให้กับวัวก็จะง่ายต่อการจัดการง่ายต่อการเลี้ยงของเรานะคะ เจ้าของก็สบายวัวก็สบาย เจ้าของมีความสุขวัวมีความสุข วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เจ้าของมีความสุขก็มันก็ลงตัวทุกอย่างนะคะ เราสบายด้วยเราได้วัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ การขยายพันธุ์มันก็จะ ทำให้ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แม่วัวเราสมบูรณ์ การขยายการพัฒนาสายพันธุ์มันก็จะ มีผลตามมาด้วยนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ